ทำเอาโลกโซเชียลแห่แชร์กันว่อนโซเชียลค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับภาพล่าสุดของนางเอกสาวชื่อดังอย่างมินพีชญานะคะภายหลังจากที่เธอถูกปล่อยตัวจากเรือนจำคุณผู้ชม ก็ยังคงหายเงียบนะคะ ช่องทางโซเชียลก็ยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหว ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตนะคะ แฟนคลับติดตามนางเอกสาวอย่างมินพีชญานะคะ ตั้งหน้าตั้งตารอกันอย่างมากคุณผู้ชม ว่าทางด้านของมินเนี่ยจะ comeback เมื่อไหร่นะคะสุดนี้เลยค่ะทำเอาโลกโซเชียลแห่แชร์กันว่อน เมื่อทางด้าน ไอ จี นะคะของหนุ่มนิวธนสิทธิ์ได้มีการออกมาโพสต์รูปภาพนะคะ ลงในช่องทาง อินสตาแกรม ส่วนตัว ซึ่งก็คือรูปภาพนะคะอยู่ที่สนามแบดมินตันยืนถ่ายภาพคู่นะคะกับนางเอกสาวมินพีชญาคุณผู้ชม ซึ่งก็คือรูปภาพนะคะที่เราขึ้นมาบนหน้าจอกันนี้เลยนะคะ บอกเลยว่าทางด้านของมินพีชญาเนี่ยก็คือยังคงสวยเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มีรอยยิ้มที่ร่าเริงสดใสแล้วคุณผู้ชม ตามภาพที่พวกเราเห็นนะคะกันนี้ค่ะก็ยังมีทางด้านของคุณเควินนะคะ แฟนหนุ่มของสาวมินพีชญาไปร่วมตีแบดในครั้งนี้นะคะ พร้อมกับอยู่ในเฟรมด้วยเหมือนกันคุณผู้ชม เรียกได้ว่านะคะหน้าตาสดใสเอามากๆนะคะ น่าจะแฮปปี้แล้วนะคะสำหรับสาวมินพีชญาของเรา โดยหลังจากภาพดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปในโลกโซเชียล แฟนๆนะคะที่ติดตามและคิดถึงทางด้านของมิน ก็เข้ามาคอมเมนต์กันมากมายนะคะ บางคนเองก็บอกว่าคิดถึงมินนะ น่ารักนะคะ คิดถึงน้องมินนะคะ และก็มีคอมเมนต์อื่นๆตามมาอีกเหมือนกันค่ะ บางก็บอกนะคะว่าน่ารักมาก ได้เห็นรอยยิ้มคุณมินชื่นใจค่ะ คิดถึงพี่มินนะคะ ดีใจเห็นรอยยิ้มพี่มิน น้องนิวกับน้องเควินหน้าเหมือนกันมาก พี่แยกไม่ออกเลย และก็มีอีกหลายตอนหลายคอมเมนต์ค่ะคุณผู้ชมขาจากชาวเน็ตนะคะ จากแฟนๆละครของสาวมินพีชญา ที่ก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมาย เมื่อเห็นภาพล่าสุดทางด้านของมินนะคะ ที่มีรอยยิ้มที่สดใสเอามากๆ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะคะว่าทางด้านของมินพีชญาเพิ่งจะออกจากเรือนจำมาในวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะคุณผู้ชมคะโดยเธอก็ได้ถูกปล่อยตัวนะคะ จากทัณฑสถานหญิงกลาง แขวงลาดยาวนะคะ เขตจตุจักรกรุงเทพ ก็ท่ามกลางสื่อมวลชนเนี่ยได้ไปรอสัมภาษณ์ โดยก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านของมินพีชญาก็ยังคงไม่ได้มีการออกมาให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดคุณผู้ชม พร้อมกันนี้นะคะมินเนี่ยก็ได้มีการยกมือขึ้นนะคะ สวัสดีพี่ๆนักข่าวสื่อมวลชน ที่ไปรอทำข่าวของเธอในวันที่ถูกปล่อยตัวนั่นเองค่ะ ซึ่งนี่นะคะก็ถือเป็นภาพล่าสุดตามที่เราได้นำเสนอให้คุณผู้ชมเห็น ภายหลังจากที่เธอออกจากเรือนจำเนี่ยก็ยังไม่ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวแต่อย่างใดค่ะสำหรับใครเองนะคะที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับและรอติดตามนะคะผลงานรวมถึงรอติดตามนะคะโมเมนต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งในเรื่องของคลิปวิดีโอ หรือว่ารูปภาพนะคะของสาวมินพีชญา หลังจากนี้เนี่ยก็ต้องมารอรุ้นรอติดตามกันต่อไปแหละ ว่าเธอจะออกมาเคลื่อนไหวนะคะ ให้แฟนคลับที่ติดตามได้หายคิดถึงกันเมื่อไหร่ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ